ขอเจริญพร ญาติโยมแฟนเพจผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา ผู้มีบุญญาบารมี ได้ติดตามฟัง ศาสตร์แห่งความเป็นพระพุทธเจ้า ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่102วันนี้เราก็ ดูกันว่า อานิสงส์ ของการฟังธรรม 1. ทำให้ได้ยินได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟัง 2. ถ้าได้ยินได้ฟังแล้วทำให้เข้าใจแจ่มแจ้งยิ่งขึ้น 3. ขจัดข้อสงสัยเสียได้ 4. ทำให้มีความเห็นถูก 5. ทำให้จิตผ่องใส การ ฟังธรรมจึงควรมีในทุกๆวัน อนุโมทนา บุญ แล้วก็แผ่ส่วนบุญด้วยการ แชร์ ธรรมะ ให้แก่เพื่อนเรากลุ่มเรา ให้เขาได้ปลื้มใจในบุญไปด้วย ทุกครั้งที่เขาปลื้มใจในบุญบุญก็เกิดขึ้นกับเราผู้มอบให้เขา มอบชีวิตย่อมได้ชีวิตมอบธรรมะย่อมได้ธรรมะมอบความสุข ย่อมได้รับความสุข เพราะนั้นจึงควร เปิดเสียง ธรรมะนี้ที่บ้านท่าน หรือ ที่ทำงาน หรือติดตัวไปเพราะที่ใดนั่งแล้ว ทำทานที่นั้นเรียกว่าที่ทิพย์ที่นั้นนั่งแล้วแผ่เมตตาที่นั้นเรียกว่าที่พรหมที่ใดนั่งแล้วทำลายกิเลสที่นั้นเรียกว่าที่อริยะ นั่นที่ฟังธรรมเนี่ย จะเป็นที่ทำให้กิเลสของเราเบาบางลง เราก็จะได้แผ่บุญ ได้บุญจากการฟังธรรม บ้านเราก็จะเป็นมงคลเป็นบ้านทิพย์ แล้วเราก็แผ่บุญไปแผ่เมตตาไปก็เป็นบ้านพรหม อย่างนี้ฟังธรรม กิเลสเบาบางก็เป็นอริยะแต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้น วันนี้เราก็มาถึงศาสตร์แห่งความเป็นพระพุทธเจ้า ครั้งที่102ก่อนอื่นก็ขอตอกย้ำว่า เรากำลังอยู่ในวัฏฏะสงสารที่ยาวไกล ที่โหดร้ายทารุณ สมมติว่าเราได้เก็บสมบัติไว้มากมาย แล้วก็ไม่มีศีล <coughs> ทำแต่บาป สั่งสม บาป โกงเข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยพอถึงคราวที่เราตาย โหดร้ายคือหนึ่งเราเอาสมบัติติดตัวไปไม่ได้ โหดร้ายคือสองเราจะต้องไปรับกรรม ที่เราได้ทำไว้ตัวเราเอง ถ้าไม่ทำไม่ได้รับที่ได้รับเพราะทำเหมือนอย่างปลูกข้าว ปลูกข้าวฟ่างปลูกข้าวโพด ปลูกทุเรียนผู้ปลูกก็ย่อมได้รับ ผู้ไม่ได้ปลูกก็ไม่ได้รับ ปลูกข้าวผู้ปลูกได้เกี่ยวได้นวดได้ฝัดได้ขายผู้ไม่ปลูกไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราทำอย่างไรได้อย่างนั้นอย่าทำบาปกรรมที่ต้องไปรับเอง โหดร้ายทารุณ ตกอบาย เมื่อวานนี้ที่พระอาจารย์เทศฝันในฝันก็มีนรกให้ดูแต่ภาพมันไม่ชัด ก็คงจะต้องเอาขึ้นให้ดูกัน ว่านรกนั้นมันร้ายกาจ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไปตกอบายแล้วเนี่ย เราก็จะยาวนานเลยล่ะ ที่จะต้อง รับทุกข์แต่วินาทีเนี่ยทุกข์ยาวนาน 60,000 ล้านล้านปีอย่างเงี้ย ไม่ไหว หรือไปเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานอย่างเราเห็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ยรู้เลยเนี่ยเป็นผลกรรมของเขา เขาจะต้องไปรับ แต่แล้วถ้าเกิดเขาไปทำกรรมใหม่คือไปฆ่าสัตว์อื่นอีกไปกินสัตว์อื่น เขาก็จะต้องไปชดใช้อีกเช่นเดียวกันสัตว์อื่นที่โดนเขากินก็เพราะว่าทำกรรมมา จึงต้องมาชดใช้กรรมเพราะฉะนั้นในวัฏสงสารเนี่ยเป็นที่ใช้กรรม ของผู้กระทำกรรม แต่นักสร้างบารมีเนี่ย ไม่ได้อยู่ในวัฏสงสารเพื่อใช้กรรม ผู้เป็นปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าอยู่ในวัฏสงสารเพื่อสร้างบุญสร้างบารมี ขณะสร้างก็กิเลสเบาบาง ปีติเกิด และผลของบุญนั้นก็ทำให้เจริญรุ่งเรืองได้รูปสมบัติ <coughs> ได้ทรัพย์สมบัติได้คุณสมบัติ อัธยาศัย <coughs> ที่จะต้องมี อย่างพระอาจารย์ตั้งโจทย์ไปว่า เราทำอย่างไร จะได้ รูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติคุณสมบัติติดตัวไปในชาติหน้า ทำอย่างไรชาตินี้เราจะมีปีติ นี่เป็นต้น เพราะฉะนั้นนักสร้างบารมีหรือพระโพธิสัตว์ รู้ทุกข์ด้วยปัญญารู้ทุกข์ในวัฏสงสารด้วยปัญญา อยู่ในทุกข์ด้วยกรุณา รู้ว่าสัตว์ทั้งหลายมีทุกข์ ด้วยปัญญาช่วยสัตว์ทั้งหลายให้พ้นทุกข์ด้วยกรุณา เบื่อหน่ายในวัฏสงสารด้วยปัญญา ยินดีรับทุกข์ในวัฏสงสาร ด้วยกรุณา รู้จักนิพพานด้วยปัญญาอยู่ในวัฏสงสารด้วยกรุณา เพราะฉะนั้นพระโพธิสัตว์หรือนักสร้างบารมีจะอยู่ในวัฏสงสารหรืออยู่ในโลกนี้เพื่อสร้างบุญบารมีให้มีปีติ ให้ถึงจุดคือความเป็นพระพุทธเจ้าจึงไม่เหมือนกับ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ทำกรรมแล้วต้องไปรับกรรมต่างกันอย่างนี้ ทำไมเพราะไม่รู้ว่ามันมีผลของกรรม จะรู้ก็จะต้องฟังธรรมศึกษาเรียนรู้ หรือตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าและสอนคนอื่น ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นพระสาวกและสอน เพราะฉะนั้นความรู้เรื่องกรรมและผลของกรรมจึงเป็นความรู้ที่ประเสริฐ ความรู้ว่าเรากำลังยังเวียนว่ายตายเกิดเพื่อทำกรรมและรับกรรม เป็นเรื่องที่ประเสริฐเราจะได้เกิดหิริละอายโอตปะสะดุ้งกลัวต่อบาป สำคัญมากที่เราจะต้องมีหิริ จะมีศรัทธาในหิริจะมีศรัทธาในโอตปะ จะมีศรัทธาในการขจัดบาป จะมีศรัทธาที่จะเห็นว่ามันเป็นทุกข์เกิดดับเกิดดับอย่างนั้น วันนี้เราก็ มาดูเรื่องราวของ ผู้สร้างบารมีเป็นพระพุทธเจ้า เราก็ยังอยู่ในระหว่าง วิริยะบารมี เราก็ทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่า <coughs> วิริยะแปลว่าความเพียรวิริยะศัพท์มาจากคำว่าวีระแปลว่ากล้าหาญ <coughs> วีระ กล้าหาญที่กล้าหาญเพราะไม่กลัวไม่กลัวเลยกล้ากลัวเลยไม่กล้านี่ไม่กลัวเลยกล้า ที่ไม่กลัวไม่กลัวอะไร ไม่กลัวตาย เพราะไม่กลัวตายจึงกล้าเพราะกล้าจึงเรียกว่าวีระเพราะวีระจึงเป็นวิริยะเพราะมีวิริยะคือความเพียร อย่างพระท่านนั่งเดินยืนนอนนั่งเดินยืนนอนตลอดไม่กลัวตาย ตายเป็นตายเดินจนตายเอาจนตาย อย่างนั้น เพราะฉะนั้น แล้วความเพียรนี่เป็นธรรมเครื่องเผากิเลส เป็นตบะธรรมเครื่องเผากิเลส เราก็มาดูว่า เราจะมีความเพียรแต่วันนี้พระอาจารย์ขอมาตอกย้ำ ในเรื่องของอัธยาศัย6อย่างที่เราตั้งโจทย์ไว้ว่าทำอย่างไร ถ้าเราสร้างบารมีเนี่ยจะได้รูปสมบัติทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติติดตัวไปในภพชาติเบื้องหน้า ก็จะต้องมีอะไร จะต้องมีทาน จะต้องกำจัดความโลภ ความโกรธความหลง เพราะความโลภ ทำให้ไม่ยอมทำทาน มันตระหนี่มันหวงแหนมันกลัว จะหมดจะเปลืองไปให้ไม่ได้ กลัวจะเสียกลัวจะหายกลัวจะไม่มีกลัวจะหมดกลัวจะเปลือง เลยให้ไม่ได้เมื่อให้ไม่ได้ สมบัติก็ไม่มีเหมือนไม่ได้ปลูกข้าวก็ไม่ได้ผลข้าว ไม่ได้เมล็ดข้าวไม่ปลูกทุเรียนก็ไม่ได้ผลทุเรียนไม่ได้ปลูกมังคุดก็ไม่ได้ผลมังคุดไม่ปลูกเงาะก็ไม่ได้ผลเงาะ เพราะฉะนั้น ความตระหนี่เมล็ดพันธุ์พืช จึงไม่มีผลพืชให้เก็บเกี่ยวและให้ขาย จึงเป็นคนจน ฉันใดการที่ไม่ได้ยอมให้ทานไม่ยอมให้ทานออกไปคือข้าวน้ำผ้ายานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นั่นที่นอน ไม่ให้ออกไปจึงไม่มีเมื่อไม่มีก็สร้างบารมีไม่ได้ เพราะนั้นต้องมีสมบัติเอาไว้ใช้สร้างบารมี เวลาเจ็บป่วย ก็จำเป็นต้องมีสมบัติ เราไม่อยากไปใช้บริการ30 บาท เราก็ต้องมีสมบัติ เราเจ็บป่วยต้องทำให้หมอพอใจต้องจ่ายทำให้ พยาบาลพอใจต้องจ่าย เลี้ยงดูครอบครัวบุตรภรรยาต้องจ่าย ค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าน้ำมันเสียค่าทะเบียนรถ โดนปรับต้องจ่าย ต้องมี เพราะฉะนั้นทานเนี่ยทำให้มีทรัพย์สมบัติเพราะฉะนั้นนักสร้างบารมีต้องมีสมบัติ เอาไว้ใช้สร้างบารมีถ้าไม่มีสมบัติไม่มีโอกาสได้ให้ทานต่อไป เพราะฉะนั้นเราจะให้ทานต่อไปได้เราต้องมีสมบัติ จะมีสมบัติต้องให้ทานในปัจจุบัน ถ้าเกิดว่าเราทำลายความโลภ ทำลายความตระหนี่ทำลายความหวงแหนได้ สำเร็จเราให้ทานได้สำเร็จ เราก็จะมีผลของทาน เพราะว่าเราต้องจากโลกนี้ไป จากสมบัติที่หามาจนเหนื่อยยากเราหาสมบัติมามากมายเหนื่อยยากมากเลย แต่ตายแล้วเอาไปไม่ได้เลย ไม่มีใครเอาสมบัติในโลกนี้ติดตัวไปในโลกหน้าได้เงินทองแก้วแหวน แม้ร่างกาย คือดินน้ำลมไฟก็อยู่ในโลกนี้ที่เป็นธาตุดินน้ำลมไฟเน่าอยู่นี่ แม้จะเอาทองใส่ฝาโลงจะเอาเงินใส่ปากก็ใส่ไปเถอะ มันเอาไปไม่ได้ มันอยู่ในโลกนี้กายละเอียดต่างหากที่ไป เพราะฉะนั้นจะไปได้ก็จะต้องเปลี่ยน สมบัตินั้นเป็นบุญ โดยการทำทาน มันก็จะไปได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ทำทานชาติหน้าเป็นคนจนเหมือนอานนท์เศรษฐี อย่างนั้น เพราะฉะนั้นต้องทำลายความโลภให้สำเร็จให้ได้ให้เป็นผังสำเร็จ แล้วสมบัติก็จะเกิดขึ้นโดยการทำทาน เมื่อทำทานก็มีนิสัยอัธยาศัยในการให้ทานคืออัธยาศัยไม่โลภนั่นเอง เพราะฉะนั้นพระโพธิสัตว์ต้องมีอัธยาศัย พระโพธิสัตว์จะต้องมีอัธยาศัย6คืออัธยาศัยไม่โลภอัธยาศัยไม่โกรธอัธยาศัยไม่หลงอัธยาศัยในเนกขัมมะ อัธยาศัยในการก้าวออกจากกองทุกข์อัธยาศัยในวิเวก6มนการ เพราะฉะนั้นเราจะเอาทรัพย์สมบัติไปเนี่ยเราต้องมีอัธยาศัย นิสัยชอบให้ทาน ชอบให้ทานให้เลยมาเลยขอเลยเอาเลย ได้เลย เอาไปเลย อย่างนี้ ไม่ต้องพูดมากนะได้ช่วยเหลือกันไป เป็นนิสัยในการให้ทานติดตัวไปแล้ว เป็นทรัพย์แม้เราตายเนี่ย สมบัติที่เราให้เขาไปมันก็เอาไปไม่ได้อยู่กับเราเราก็ไปไม่ได้ แต่ถ้าเราทำทานไปเนี่ยถวายเป็นภัตตาหารไปสร้างโรงพยาบาลสร้างวัด สร้างพระ ช่วยเหลือคนชราช่วยเหลือคนป่วยช่วยเหลือเด็กกำพร้าคนยากจน มันก็เป็นทานติดตัวเราไป เป็นบุญติดตัวเราไป สมบัติก็เกิดขึ้นไม่ถูกทำลายถ้าให้ทานจะไม่ถูกทำลายทรัพย์สมบัติ แม้เขาจะโกงเราไปหรือปล้นเราไปเนี่ย ก็เพราะกรรมเก่าของเราเองจึงโดนอย่างนี้ แต่แม้กระนั้นเขาก็ต้องใช้หนี้เราในชาติใดชาติหนึ่ง มันไม่หนีไปไหนแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจึงควรทำทานซะก่อนที่ทาสมบัตินั้นจะถูก โจรภัยโจรปล้นอัคคีภัยไฟไหม้วาตภัยลมพัดอุทกภัยน้ำท่วมอริภัยศัตรู โรคภัย กระทบ ถ้าเกิดว่าเราทำทานแล้ว ภัยเหล่านี้ทำอันตรายผลของทานไม่ได้ ทำอะไรอันตรายไม่ได้ ทำไม่ได้เลย ไฟไหม้ก็ทำอันตรายบุญที่เราทำไปแล้วไม่ได้ ทานผลทานไม่ได้น้ำท่วมลมพัดศัตรูมายึดไม่ได้เพราะทำบุญไปแล้ว มันเป็นบุญไปแล้ว แต่ถ้ายังไม่ทำนี่เสร็จ ขอยืมขอลืมไฟไหม้โจรปล้น น้ำท่วมอย่างที่ผ่านมาเนี่ยน้ำท่วมเสียหาย หลายปีมาแล้ว ไฟไหม้ สงคราม โรคระบาด เพราะฉะนั้นเนี่ยภัยทั้งหลายมันพร้อมที่จะทำลายทรัพย์สมบัติของเรา เราจึงควรเปลี่ยนทรัพย์สมบัติเนี่ยเป็นบุญ ขณะที่เราเปลี่ยนเนี่ยเป็นนิสัย อัธยาศัย ในการให้ทานทำลายความโลภเรียกว่านิสัยที่ไม่โลภ ให้ทานแล้วเมื่อเราให้ทานไปก็จะมีผล มีทรัพย์สมบัติเกิดขึ้น วันนี้จะพูดเรื่องอัธยาศัย6คืออัธยาศัยไม่โลภ อัธยาศัยไม่โกรธอัธยาศัยไม่หลง อัธยาศัยในการก้าวออกจากกองทุกข์คือนิสรณะ อัธยาศัยในเนกขัมมะคือการออกบวชอัธยาศัยในวิเวกะคือความสงัดไม่คลุกคลี แต่ว่าเมื่อกี้เพิ่งเกริ่นไป เพิ่งเกริ่นว่าจะได้อัธยาศัยนั้นต้องทำลายความโลภโกรธหลงนั้นต้องมีทาน และจึงจะได้รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติติดตัวไปวันนี้เวลาหมด เราก็พอเข้าใจพรุ่งนี้เราต้องคุยกันต่อในขณะที่รอชาดก เรื่องวิริยะบารมีแต่ละเรื่องพระอาจารย์ก็ขอมาทบทวน พระโพธิสัตว์ว่าหรือนักสร้างบารมีเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าว่าเราจะต้องมีอัธยาศัยหก ขอขึ้นต้นวันนี้ด้วยอโลภชาสัยคือมีนิสัยไม่โลภ แต่แก้นิสัยโลภนั้น ด้วยการให้ทานเมื่อให้ทานมากๆเข้าก็มีนิสัยไม่โลภติดตัวไป ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีใจที่ปลอดโปร่งไม่มีความโลภ ไม่มีความหวงแหนไม่มีความยึดติดไม่มีความยึดถือไม่มีความยึดมั่นถือมั่น ในตัวเราในคนอื่นและในสมบัติทั้งหลายเปลี่ยนเป็นบุญ ให้สมปรารถนามีสมบัติเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีสนับสนุนค้ำจุนพระพุทธศาสนาอย่าลืมวันนี้บริจาคค่าน้ำค่าไฟทุกวัดทั่วไทยโดยไปที่วัดใกล้บ้านท่าน และอย่าลืมไปทอดกฐินในทุกๆวัดบำรุงพระพุทธศาสนาให้สมปรารถนาให้สมบัติเกิดขึ้นติดตัวไป ทำลาย ความโลภได้สำเร็จได้ทรัพย์สมบัติติดตัวไปทุกภพทุกชาติสร้างบารมี ด้วยปิติใจอย่างยิ่งใหญ่ไม่ต้องไปสู่อบายทุกภพทุกชาติถึงที่สุดแห่งธรรมเถิด
Sì.